เฮ้ยเฮ้ยใครมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไป ใช่ไหมใครมา โอ้โหโดนจี้หน้าหยุดเลย เดี๋ยวพี่บ่าวจะโชว์ของใน
ดูดูใคร
เอฟ ซี มากันเป็นฝูงเลย
เนี่ยที่มาเป็นหมด
ฮะ
เนี่ยเขาเป็นหมด
โกโกไลเหรอมีธุระด่วนที่ต้องไป
กัปตันนะ
กัปตันก็มีธุระด่วนที่ต้องเข้าห้องนอน
เหรอเขาบอกจะไปก้านหนู
ใช่ ฮะ
เออก้านหนู
เขาบอกเหรอเขาบอกว่าจะไปก้านหนู
เออ ไม่เขาไม่บอกผมว่าจะฝากถึงนอนนอนกับตันนะ
นอนแล้วเรียบร้อยแล้ว
ไปแล้วไป ไป
ข่อยก็ยังไม่ได้กินข้าวข่อย คงจะไม่เหมือนกันแหละ
ไปไปเลย ไปป่ะ
ล้างจาน
เออ
<laughs> ล่าสุดพี่บ่าวหาพักพวกไปก้านหนู
เออ กูอะไรกลับบ้านเหรอ
ไม่ได้กลับบ้านไปเซเว่น
เนาะ อันนี้ใครเนี่ย
ผม ผมก็เพิ่งจะอาบน้ำเสร็จกะว่าจะอาบน้ำเสร็จแล้วลงคลิปเสร็จก็จะกินข้าว
เดี๋ยว เดี๋ยว
เออ
ตัน
อะไรนะแมงสาบนะอยู่บนหลังเจ้าน่ะ มันไตอยู่เมื่อกี้นี่แมงสาบ โอ้แมงสาบขึ้นหลังเลยเนาะ โอ้อาการหนักอยู่เลยแมงสาบไหนไปแล้วเมื่อกี้นี่
นี่ ไม่มีหรอก
ไหน
นี่ เงินครับโอ้มือสบายเลย
นี่ นี่ไงแมลงสาบยิ่งนี่
ใช่ใช่
แมลงสาบ <laughs> เอ้ยยังไม่เชื่ออีกเหรอเนี่ยตัวขนาดนี้นี่
มัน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 บินเราเรามีบุญ
ฮะ
คนก็มีบุญ
ไม่มันเสื้อมันไม่ได้ซักก็เปล่า
แล้วเออหอมดมเลย
โอ้โหเสื้อดูโอ้โหเจ้าใส่ไปได้ยังไงนี่พี่บ่าว ดูดูดูพี่เอฟ
เออ
ซี ดู
เออ
อือหือเสื้อ
แล้วเสื้อทำงานนะ
ดูพี่น้อง
เดี๋ยวดูเสื้อผมทำไมเนี่ย
มัน อะไรนะโอ้โหมันจะไม่คันบ่
ไม่คันหรอกคันทำไมเสื้อเอง
ไม่ไม่มัน
อายุซักมาใหม่ก็
ดอกหญ้าไงดอกหญ้า
ใส่แค่ครั้งเดียวเองนี่
ดอกหญ้ามันติด
เออ
เป็นไงโทรศัพท์ซ่อมซ่อมหรือยัง
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้เหรอ
เออนัดเขา ไม่กล้าปล่อยทิ้งไว้ตรงนั้นไง
สรุปนัดเขาไปซ่อมหรือว่ายังฝากเขาซ่อมหรือยัง
ไม่ ให้เขาสั่งจอมา
ให้เขาสั่งจอมา
เขาบอกถ้าเรา ทิ้งมือถือไว้ไว้ตรงนั้นวันนี้ก็เสร็จก็ว่าเสร็จแต่เราไม่กล้าทิ้งไง
อืม
เราเลยบอกว่าเอาสั่งจอมาก่อน
อืม
เดี๋ยวเงินมาจำให้ให้เขาแล้วพันหนึ่ง
อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมจะเอาให้เขาซ่อมผมจะรอเฝ้าไง
รอเฝ้าเอา
ใช่รหัสผ่านจะบอกรหัสผ่านก็ไง
อืม
กลัวจะมีเขาเอาข้อมูลเราไปใช่ไหมใครจะรู้เนาะใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวนี้ไว้ใจใครไม่ได้
ใช่
ร้านซ่อมมือถือเราก็ไม่ได้ว่าเขาหรอกแต่แต่แต่เราเพื่อความสบายใจของเรา
ใช่เราของไม่มีเราป้องกันไว้ก่อนใช่ ถ้าบอกรหัสผ่านปุ๊บใช่ไหมเราก็
เราไป
จบกันยังไงเราก็เราไม่อยู่ด้วยก็ยังไง
อาชีพ YouTube ไม่สมควรที่จะฝากมือถือเอาไว้
ใช่
คือเราไม่ได้ว่าเขานะแต่ว่า
ไม่ว่าไม่ว่า
เราเพื่อความสบายใจของตัวเอง
ครับแล้วก็เขาสบายใจด้วยนะ
เนาะ อ่าเขาก็สบายใจด้วยแหละ
เออ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อย
สมมุติเนาะสมมุติเฉยๆถ้าสมมุติว่าเราเอาโทรศัพท์มือถือเราไปซ่อม
อืม
อย่างเช่นผม
บอกรหัสผ่านด้วย
แล้วเขาขอรหัสผ่าน
เออ
นะขอรหัสผ่านปลดล็อกหน้าจอมันจะเข้าได้หมดเลยถูกต้องไหม
ใช่ ใช่
ถ้าเกิด อ่าวันดีคืนดีเขากดไปลบช่อง
เออ
YouTube เราออกจากระบบล่ะ
จบเลย มันลบได้ไหมใช่ไหม
ลบได้ดิลบบัญชี
เข้า
YouTube เรามันลบได้ลบได้นะมันจะมีอยู่ตรง
อ่า อ่าได้ได้มีอยู่รูปบัญชีอ่ะมีหมดเลย
เอ่อลบลบบัญชีนะ
เกิดเกิดเขาอาจจะไม่รู้เนาะใช่ไหมอาจจะกดเล่นเนี่ยกดซ่องใครจะรู้ใช่ไหม
อ่า ใช่มันก็อาจจะเป็นไปได้
ทำอะไรได้คราวนี้จบเถอะ
งานอะไรดีงานมันจะเข้าเอา
ใช่นะครับผม
ปิดช่องอะไรเงี้ย
ใช่
เฮ้ย
แม่เอาข้อมูลเขาอาจจะ
นะ
เอ้ยเราเราก็คิดเองแต่ก็ป้องกันไว้ก่อนแหละสบายใจ
เพื่อเพื่อความเพื่อความสบายใจเราระแวงไว้ก่อน
อืม
อืมก็ดีแล้วล่ะ
มันก็ไม่มีแต่ก่อนมันก็ไม่ห่วงหรอกเพราะไม่มีอะไรแต่ก่อนทุกวันนี้มี YouTube แล้วก็
มันเป็นสมบัติของเราแล้ว
ใช่มันก็เป็น เงินเดือนของเราอ่ะ
ผู้ติดผู้ติดตามไว้ง่ายกว่าจะได้มาเท่านี้มันไม่ใช่ว่าทำวันสองวัน
ใช่ก็ เรารักษาดูครับขอบคุณ เอฟ ซี ครับที่เข้ามากดติดตามก็จะรักษา
เออ
เอฟ ซี ไว้เนาะใช่ไหมั
ร กษาช่องตัวเองเอาไว้ให้ดีที่สุด
ใช่ นะครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาให้กำลังใจ
อืม นี่นะเบาตีสู้ครับ
แล้วก็มาติดตามครับผมครับ ถ้ามี เอฟ ซี ก็คงไม่มีวันนี้หรอกนะก็
ใช่
เอฟ ซี แหละสนับสนุนพวกเรา
อืม ก็พี่บ่าวก็มาชวนไป
อืม
ก้านหนูแต่ว่าผมไม่ได้ไปด้วยนะ
ไปมาไปใกล้เนี่ยผมก็เดินไปเดียวผมไปดู
เออ ผมผมยังไม่ได้กินข้าวหิวข้าวมากเลย
เออไม่ได้ ผมไปดูไปดูกลับมาคืนเลย
เออลงคลิปลงอะไรผมก็จะกินข้าวเขาเขานอนเหมือนกันแหละ
อืม ใช่ผมก็ลงผมขึ้นมาใกล้นี่
อันเจ้าใส่บวกหนูไว้ใช่ไหม
ไปกับทีมงานเย็นหน่อย
เอาเหรออ๋อตอนเย็นไปกับทีมงาน
ใช่เลย
ไอ้ยา
ไปทุกคนเลย
ทีม ทีมงานหายไปหมดเลยพอตอนไปยาม
เออ ไม่หรอกนี่นี่เช้าไปมาถึงได้ไป
เออเออพรุ่งนี้เช้าชวนผมด้วยนะ
เออโอเค
เออตอนนี้มันคลิปมันค้างอยู่เยอะอยู่นะ
ได้ป่ะไปไปเราก็
รอผมเหรอ
อืม
นานไหนนะ
ได้เราได้หมด
นะ
โอเคครับ เอฟ ซี ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ